สวัสดีค่ะ plastic bag 2015 นะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิดีโอในเรื่องของการหดหุ้มแคปซีลค่ะสำหรับตัวแพ็กเกจสินค้าตัวนี้นะคะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางของฝาค่ะ อยู่ที่ประมาณ 4.3 เซนนะคะ อันนี้คือวิธีการวัดชิ้นงาน จากนั้นเนี่ยเรามาดูสำหรับแคปซีลที่สามารถใช้ได้ค่ะ จะเป็น 72 คูณ 35 นะคะ เราสวมพลาสติกลงไปแล้วก็ให้เลยจากขอบฝาค่ะนิดนึงนะคะ ไม่เกิน 1 เซนค่ะ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องเป่าลมร้อนค่ะ ปรับอุณหภูมิที่ประมาณ 150 องศานะคะ แล้วก็ทำการหดหุ้มได้เลยค่ะ โดยที่ มือค่อยๆหมุนชิ้นงานไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นชิ้นงานที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ สังเกตบริเวณฝาค่ะ จะหดสวยงามเลยนะคะ ค่ะ สนใจสอบถามแคปซีลนะคะ 0851622120 ขอบคุณค่ะ